เป็นแขกของรายการเขา เชื่อไหมว่า
ว่า
ฟุตหายทั้งเทปเลย
จริง
น่าจะสักกะโล
มือมันเป็นแบบอาถรรพ์ไง
เออ
ถ่ายไปทั้งเทปเลยนะ ไม่ติดป๋อมแป๋มเว้ยป๋อมแป๋มก็หายไปอ่ะ
แต่ติดทุกคน
หายไปทั้งหมดค่ะ คนดีที่ไหนอย่างจริงซีซั่นแรกก็ดูแบบคนก็ดูเยอะติดตาม
อ่า
ตอนนี้มีซีซั่นหน่อยแต่ว่าจริงๆที่รู้ไหมเกือบจะไม่ทำแล้วเหรอ
ครับ
เกือบจะถอดใจเลิกทำแล้วเหรอ
ความจริงก็ตอนซีซั่นแรกอ่ะหยุดไปแล้วหยุดเพราะอะไรหยุดด้วยแบบคือหลายๆอย่างอ่ะแบบเออเรื่องคิวไม่ได้อ่ะอันนี้ก็เรื่องคิวไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะแบบไม่ได้โม้อย่างพี่ป๋อมแป๋มอย่างเงี้ยนัดถ่ายเยาวราชอ่ะต้องรอบางคนถ่ายละครจบมาสี่ทุ่มแล้วก็มาเริ่มกันอ่ะสี่ห้าทุ่มบางเทปไปถ่ายอัมพวาอย่างเงี้ยเริ่มห้าทุ่มไปจบตีสามอย่างเงี้ย
อ่า
ฮะกอง
อืม
เออมัน
เวลามันแปลกเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าเวลามันยากไงแล้วก็มันก็
เออ
มันหลายคนอ่ะ
มีปัญหาภายในอีกแหละแบบเออเถียงกันทะเลาะกันโป้งปังโป้งปังบุ้งบังมีแหละผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเลิกเถอะขี้เกียจละเงี้ย
ไม่จริงๆแบบพวกเธอเถียงอะไรปกติเถียงอะไรกันกับกับพวก
ก็ความจริงการทำงานทั่วไปอะไรนะบางทีคิวแม่งไม่ให้กันมั่งกว่าแบบกว่าจะมาตอบไลน์มั่งนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุกจิกจุกจิกทั่วไป
อืม
มันเถียงกันว่าเธอเป็นคนเรื่องเยอะหรือเปล่าหนวด
ก็ด้วยเออจริงอ่ะเราแบบกับว่าเราเป็นคนดูง่ายๆนะสบายๆแต่ว่าเวลาทำงานอ่ะเป็นคนแบบจิกเป็นคนแบบ
พิถีพิถาน
จุกเออเป็นพวกแบบ perfectionist นิดนึงอ่ะจุกจิกตามนู่นตามนี่เฮ้ยมึง
อ่า
เออ
ตอบนู่นเฮ้ยมึงโปรโมทดิเฮ้ยคิวมึงได้ยังวะอะไรอย่างเงี้ย
เธอเธอเช็คยังเขามีกลุ่มคนดีที่ไหนโนบอยหรือเปล่า
อืม
<laughs> จะมี แยกไงกี่คน
รายการเดียวกันแต่ไม่มีเราอ่ะ
เออ
เอาจริงๆนี่ก็เจอบ่อยทำงานแต่ทำงานด้วยกันไม่บ่อย
อืม
ไม่บ่อยไม่
อ่า
เพราะว่าก็เคยทำด้วยกันหนึ่งครั้งเป็นแขกของรายการเขาเชื่อไหมว่า
บ่อย
ว่า
ฟุตหายทั้งเทปเลย
จริง
น่าจะสักกะโล
มือมันเป็นแบบอาถรรพ์ไง
เออ
ถ่ายไปทั้งเทปเลยนะ ไม่ติดป๋อมแป๋มเว้ยป๋อมแป๋มก็หายไปอ่ะ
แต่ติดทุกคน
หายไปทั้งหมดค่ะ มึงมึงคิดดูน้ำเยาวราชอ่ะแล้วก็ในขณะแบบมีมีตานี่ใช่ป่ะมีตาเกตมีตาเจมีเล็กแล้วก็มีเป็กอ่ะ
อ่า
ตัวท็อปหมด
มึงเยาวราชวันเสาร์สามทุ่มสี่ทุ่ม
อือหือ
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าร้านขนมปังอ่ะมึงคิดดูว่ารอบข้างอ่ะมันเหมือนคอนเสิร์ตอ่ะ
เออ
เราอยากจะออกจากตรงนั้น แต่ว่ามันไปไหนไม่ได้จริงๆรู้ไหมว่าฉันต้องออกจากซีนนั้นไปอย่างไร
ยังไง
มุด
มุดมุดคนจริงๆมุดมุดหวากขาคนไปรอตรงอาจารย์ปิงจริงคนเยอะมาก
ก็คนเยอะวันนั้นคนเยอะใช่เพราะว่าช่วงนั้นมันมันเป็นก่อนโควิดไง
อ่
เออ
มันนาน
า
อืม
แล้วอะไรอย่างงี้
เออว่าแต่มาทำไมนะวันเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวขอเล่าก่อนอันนี้จริงๆพอถ่ายไปอ่ะปรากฏว่าทีมทำแบบว่าไอตัวฮาร์ดดิสก์ตกพื้น
เขามา เออ
มันเลยพังไง
ไม่
เธอเธอเวลาที่เธอไปแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ยที่มันแบบล้านกว่าคนหรือไม่ตัวเธอเองด้วยอย่างเงี้ย
ฮะ
บอยกรคนดังคนอะไรอย่างเงี้ยพอมันล้อมกันเยอะๆอย่างเงี้ยเธอจัดการมนุษย์ที่เขาก็ไม่ได้รู้ว่านี่คืองานที่เราต้องรอก่อนอะไรเงี้ย
เราก็ไม่ได้มีอะไรเราก็บอกเขาตามตรงเลยบอกว่าขอถ่ายงานแป๊บนึงนะ
เออเออ
อ่า
ครับอ่าแล้วถ่ายเสร็จแล้วใครจะมาถ่ายรูปอ่ะก็มาถ่ายถ่ายเสร็จแต่ว่าถ้าต้องไปก็ต้องขอไปกันดีๆก็พูดตรงๆเลยบอกว่า
เออ
อืม
แป๊บนึงนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
พูดตรงๆนี่มันไม่เหมือนกันนะอ่าถ้าเราแบบเราเป็นพูดตรงๆเราพูดแบบไหน
ตบเจ็บมาก
ใช่ไหมแบบไหน
ไม่รู้ เยอะวุ่นวายแต่ฉันน่ะเขาไม่รู้ว่าฉันเป็นดาราฉันเขาเขาคิดว่าฉันเป็นเหมือนกับพวกเน็ตเน็ตไอดอลที่แบบว่าชิมอาหารอ้วนๆอะไร
อืม เออ ใช่
อ่
อย่างเงี้ยหรือ
เขาถือกล้องเข้ามาปิงปองเลยเดินเข้ามาปุ๊บ
า
ดาราอยู่ไหนอะ
ดาราใช่อย่างอย่างนี้ หนูดาราน้องแม่โนจำได้ไหม
อยู่ไหนอะนี่เขาบอกดารามา
นี่ก็เลยหันมาอ๋อปุ๊กโกเหรออย่างงี้ เดินไปกับใครคิดว่าอีกคนหนึ่งเป็นดารานั่นช่างแต่งหน้าค่ะเลยเรียกดารา
แม้แต่กระทั่งแม่แอนที่เป็นผู้จัดการมัน
เหมือนดารามากกว่ากูอีก
อ๋อเหรอเออจริงก็จ่ริงอ่ะ
ใช